คุณเชื่อไหมครับว่าทักษะการล้างสมองและควบคุมจิตใจคนนั้นมีอยู่จริง ทักษะในลักษณะนี้ใช้กันอย่างแพร่หลายในกลุ่มของเซลแมนและนักขายตรง แต่น้อยคนนักที่จะรู้จักวิธีการใช้ทักษะนี้ได้อย่างถูกต้อง การสร้างความประทับใจที่เหมาะสมสำคัญกว่าการใช้คำพูด ดังนั้นการสื่อสารจึงให้ความสำคัญกับจิตวิทยามากกว่าภาษา
Smart Life by นายแมว
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเทปต่อๆไป ฝากกดติดตามและสนับสนุนช่อง The Best Algorithm ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อของจิตวิทยาที่สามารถควบคุมจิตใจคนได้และสามารถนำไปใช้ได้จริง อ้างอิงจากหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กของ Dr. Hiro ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้กันก่อนนะครับ Dr. Hiro ตอนนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาทำอาชีพขายตรง เขาทำขายตรงมาทั้งหมด หก ปี แต่ช่วง สาม ปีแรกเขาไม่เคยได้กำไรเลย จนกระทั่งเขาได้เจอจุดเปลี่ยน นั่นก็คือเขาได้รู้จักกับทักษะการล้างสมอง จนทำให้เขาสามารถเป็นนักขายที่ทำยอดขายได้สูงที่สุด ทักษะด้านการล้างสมองนี้เป็นศาสตร์ด้านจิตวิทยา เกี่ยวเนื่องกับวิทยาศาสตร์ ดังนั้นใครก็ตามถ้าได้รับการฝึกที่ถูกต้อง ถูกวิธี ย่อมสามารถทำได้แน่นอน ถ้าคุณอยากคุยเก่งขึ้น ขายของเก่งขึ้น หรือเป็นที่ชื่นชอบ มีเสน่ห์นับหน้าถือตาของผู้คน ผมแนะนำให้คุณฟังจนจบ และหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับ จากที่เคยเกริ่นไปข้างต้นว่า การสื่อสารเป็นเรื่องของจิตวิทยามากกว่าภาษา เราจำเป็นจะต้องสร้างและจัดการความประทับใจก่อนเป็นอันดับแรก คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ ตอนคุณผู้ฟังเป็นเด็ก เคยทะเลาะกับใครบ้างไหม อารมณ์ตอนคุณอยากเอาชนะในตอนนั้นเป็นยังไง แล้วพอโตขึ้น หากคุณต้องโต้เถียงกับเจ้านาย หรือลูกค้าของคุณ ถ้าหากคุณเถียงชนะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า คนที่เถียงชนะ คือคนที่ขาดทุนครับ ถ้าคุณเถียงชนะ ก็คือคุณได้ทำลายความประทับใจของอีกฝ่ายลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจะดีกว่าหรือไม่ ถ้าคุณปล่อยให้ลูกค้าหรือเจ้านายเถียงชนะ แต่เราปิดการขายได้ พอจินตนาการออกไหมครับ ว่าแบบไหนดีกว่ากัน ดังนั้น การพูดเก่งไม่ใช่พูดตรงตามหลักไวยากรณ์อย่างรวดเร็ว หรือการที่โต้เถียงชนะ แต่เป็นการพูดที่สามารถชักจูงอีกฝ่ายได้ต่างหาก และนิยามของการล้างสมองในหนังสือเล่มนี้ก็คือ การชักจูงอีกฝ่ายให้เป็นไปในทางที่เราต้องการ เริ่มจากการสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีดูน่าเชื่อถือก่อน เพราะว่าคนเรานั้นจะมองจากภาพลักษณ์ภายนอกเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะตัดสินว่าคนคนนี้เป็นของจริงหรือไม่ โดยให้เน้นไปที่ท่าทาง การแต่งตัวและทรงผม ต้องทำให้ตัวเองดูดีและเหมาะสมกับกาลเทศะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อบุคลิกและความน่าเชื่อถือที่มองมาจากคนภายนอก คุณต้องมั่นใจในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณดูดีแบบนั้นจริงๆ คุณต้องหลอกตัวเองให้ได้ก่อน คนอื่นจึงจะเชื่อตามคุณ หนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงกฎสัดส่วน เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า หรือเรียกว่ากฎของเมราเบียน นั่นก็คือ คนจะให้ความสำคัญกับเนื้อหาคำพูดแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากน้ำเสียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกและภาษากาย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรูปลักษณ์ภายนอกจึงส่งผลต่อความประทับใจถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ในหนังสือเล่มนี้ยังแนะนำวิธีการดูแลตัวเองและปรับบุคลิกภาพที่เป็นประโยชน์อย่างมากไว้ด้วยครับ ดังนั้นจงเป็นคุณคนที่ดูดีที่สุดในชีวิตของตัวเองตลอดเวลา แล้วคุณจะดูดีขึ้นแน่นอน นอกจากเรื่องบุคลิกแล้ว ลำดับต่อมาการเลือกสถานที่ในการพบปะก็สำคัญ ในการนัดหมายพบปะหรือเจรจา ปิดดีลสำคัญสำคัญนั้น ควรเลือกสถานที่ที่ดูดีและเงียบสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน ก็จะช่วยยกระดับการเจรจาของคุณ และช่วยเพิ่มโอกาสในการเจรจาสำเร็จขึ้นอีกด้วย หัวข้อต่อมาคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยกฎ สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง แล้วถ้าไม่เริ่มลงมือทำภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ ความมุ่งมั่นดังกล่าวจะหายไป เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบหาข้ออ้างในการที่จะไม่ลงมือทำ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ดังนั้น ถ้าคุณตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างแล้ว อย่าละเลยกฎ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้นะครับ ต่อมา การจะเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นนั้น สิ่งแรกที่เราควรทำ คือการประจบครับ หาหัวข้อสนทนาที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง หรือก็คือการเยินยอประจบประแจงนั่นแหละครับ จะทำให้อีกฝ่ายยอมเปิดใจคุยกับคุณได้ง่ายขึ้น แต่มีข้อแม้นิดหน่อยนะครับ การที่จะชมคู่สนทนา เราต้องจินตนาการข้อดีของอีกฝ่าย แล้วออกปากชม แต่ต้องชมตามความรู้สึกนั้นจริงๆนะครับ เพราะถ้าเราเอ่ยปากชมไปแล้ว แต่เราไม่รู้สึกแบบนั้น อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราเสแสร้ง บางคนอาจจะมองว่าการประจบประแจงนั้นเป็นสิ่งไม่ดี คนอื่นจะมองเราไม่ดี แต่เคล็ดลับมันมีอยู่ว่า คุณจะต้องประจบทุกคนบนโลกที่ได้เจออย่างเท่าเทียมกัน แล้วคุณจะเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นอย่างแน่นอน ดังนั้นจงประจบทุกคนบนโลก นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จที่สอนให้แต่เพียงคนส่วนน้อยเท่านั้น ต่อมาเรามาพูดถึงการชมนะครับ การชมแบบไม่มีข้อมูลนั้น ให้ผลดีกว่าการชมแบบข้อเท็จจริงอย่างแน่นอน หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันต่างกันยังไง การชมแบบไม่มีข้อมูล ก็คือเช่น การชมนิสัยใจคอ การชมรสนิยม แบบนี้ไม่มีเกณฑ์ที่จะตัดสินแบบตายตัว ซึ่งให้ผลดีมากกว่าครับ การชมมีข้อดีก็คือว่าทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดี แล้วตกหลุมพรางของคุณ อีกฝ่ายจะเชื่อว่าคุณเป็นคนมองคนทะลุปรุโปร่ง ทำไมน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าการที่เขาปฏิเสธตัวตนของคุณ ก็เท่ากับเขาปฏิเสธความภาคภูมิใจในตัวเอง ที่คุณชมเขาไปนะสิครับ ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนฝึกค้นหาข้อดีของคนอื่น และฝึกชมคนอื่นจนเป็นนิสัย การชมจริงๆมันมีทริคอยู่ครับ ทริคที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการชม และช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับคนที่พูดชมนั้น ที่เรียกว่าการชมแบบมีความขัดแย้งทางอารมณ์ เช่นหัวหน้างานเรียกลูกน้องมาคุย และสอบถามความเห็นว่า เธอคิดยังไงกับเรื่องนี้ ลูกน้องก็ตอบไปว่า ผมคิดแบบนี้ครับ พอลูกน้องตอบเสร็จ เราก็แกล้งทำท่าทีหน้านิ่วคิ้วขมวดดูสักสามวินาที ระหว่างนั้น ลูกน้องก็จะกังวลคิดไปต่างๆนานา ว่าจะถูกดุหรือเปล่า ไอเดียนี้มันดีจริงไหม หลังจากนั้นพอครบสามวินาที คุณก็ค่อยเอ่ยชมเขาไปว่า นายที่หัวดีนะ แล้วหลังจากนั้นลูกน้องก็จะรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ลูกน้องคุณก็จะประทับใจอย่างจังเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมาช่วยงานคุณทำงานให้คุณแบบสุดหัวใจเลยล่ะครับ ซึ่งสรุปก็คือ การสร้างความขัดแย้งในการชมนั้น เช่น แกล้งทำท่าทีโมโหก่อน แล้วค่อยชม ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการชมเป็นอย่างมากเลยครับ หลังจากที่เรารู้จักวิธีการเอ่ยชมไปแล้ว เราก็ควรจะรู้จักวิธีการชวนคุยครับ เพราะว่าหากเราชมอีกฝ่ายไปแล้ว สร้างความประทับใจไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะชวนคุยเรื่องอะไร ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายจริงไหมครับ ทริคที่อยากจะแนะนำก็คือ การคุยหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับตัวเองครับ ทุกคนชอบที่จะคุยเรื่องของตัวเองกันทั้งนั้น เราควรชวนเขาคุยเรื่องงาน งานอดิเรก หรือเสื้อผ้าของอีกฝ่ายอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นเรื่องของเขา พูดง่ายๆก็คือ คนเราสนใจว่าฉันเป็นแบบไหนในสายตาของคุณ มากกว่าที่จะสนใจว่าคุณเป็นใครครับ การแสดงความรู้สึกร่วม พร้อมกับยกย่องอีกฝ่าย ก็สร้างความประทับใจและความไว้ใจได้อย่างดี ยกตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่ง การมีงานอดิเรกร่วมกัน จะทำให้รู้สึกสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น หรือข้อสอง ทำให้อีกฝ่ายโอ้อวดได้อย่างอารมณ์ดี แต่จะเน้นไปที่ข้อสองนะครับ การได้โอ้อวดเรื่องเกี่ยวกับงานอดิเรกที่ตัวเองชอบนั้น ไม่ว่าใครก็มีอารมณ์ดีไปได้ทั้งวันครับ การใช้คำพูดเวทมนต์ที่ทำให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้น ในกรณีที่คุณอยากพูดให้คนฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้น ให้คุณจำแพทเทิร์นนี้ไว้ครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนจุดๆๆนั่นแหละ ฟังอีกครั้งนะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนจุดๆๆนั่นแหละ คุณสามารถเอาตรงจุดๆๆเนี่ย มาเติมสิ่งที่ต้องการอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ เหมือนเป็นการสะกดจิตผู้ฟัง ให้เข้าใจว่ามันง่ายแบบนั้นจริงๆ เพราะเป็นการบอกแพทเทิร์นที่ว่าพูดง่ายๆก็คือ ทำให้อีกฝ่ายคิดโดยไม่รู้ตัวว่า หลังจากนี้คนพูดเขาจะพูดเรื่องที่เข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจสิ เหมือนเป็นการสะกดจิตไกลๆ เวลามีคนมาถามว่าพอจะเข้าใจไหม แม้คนฟังจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่คุณสามารถมั่นใจได้เลย ว่าเขาจะตอบว่าเข้าใจแล้ว เหมือนเขากำลังโกหกตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว ต่อมาเรามาพูดถึงเทคนิคการพูดที่ทำให้สิ่งที่เราพูดติดตรึงอยู่ในความทรงจำของอีกฝ่าย คุณผู้ฟังยังจำสิ่งที่ Dr. Hiro เคยบอกไว้ได้ไหมครับ ว่าคำพูดส่งผลต่อความประทับใจ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ การได้ยินส่งผลต่อความประทับใจ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการมองเห็นหรือรูปลักษณ์ภายนอกนั้น ส่งผลต่อความประทับใจได้ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงแทรกภาพประกอบและยกตัวอย่างเปรียบเทียบ ทำให้ผู้อ่านได้รับรู้ถึงข้อมูลการมองเห็นมากขึ้น หรือการยกตัวอย่างเปรียบเทียบจะทำให้คุณผู้ฟังจำเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ได้ดียิ่งขึ้น เป้าหมายในการยกตัวอย่างเปรียบเทียบมีสามข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ทำให้เข้าใจง่าย ข้อที่สอง ทำให้ติดตรึงในความทรงจำได้ง่าย และข้อที่สาม คือทำให้สนุก ทีนี้เรามาแยกกันเป็นข้อๆนะครับ ข้อที่หนึ่ง ทำให้เข้าใจง่ายก็คือ เป็นการอธิบายสิ่งที่มันซับซ้อนให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ข้อที่สอง ทำให้ติดตรึงอยู่ในความทรงจำ ทริคมันมีอยู่ว่าให้เรียงลำดับตามนี้ครับ ก็คือข้อมูลการมองเห็น มากกว่าข้อมูลที่ได้ยิน และมากกว่าข้อมูลจากคำพูด พูดง่ายๆก็คือ ข้อมูลจากการมองเห็นนั้นสำคัญที่สุด และข้อสุดท้ายการทำให้สนุกก็ไม่มีอะไรมาก เป็นการยกตัวอย่างเปรียบเทียบทำให้มันสนุกขึ้นเท่านั้นเอง ทำอย่างไรคนอื่นถึงจะตั้งใจฟังเรา คุณเคยไหม ขณะที่คุณกำลังพูดอยู่ ผู้ฟังก็ไม่ได้ตั้งใจฟัง เอาแต่นั่งก้มหน้า นั่งงีบหลับ หรือว่าสมาธิหลุด ผมขอแนะนำเทคนิคที่จะช่วยให้ผู้ฟังตั้งใจฟังคุณมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการตั้งประโยคคำถาม ถ้าคุณเอาแต่พูดอยู่คนเดียว ผู้ฟังก็จะไม่ได้คิดตาม สิ่งสำคัญคือคุณต้องตั้งคำถามให้ผู้ฟังได้คิด ถ้าผู้ฟังได้ใช้สมองมากขึ้นเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งจดจ่อมากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างวิธีการตั้งคำถามง่ายๆ แต่สามารถใช้ได้ผล นั่นก็คือคำว่า คุณคิดยังไง ถ้าคุณถามกระตุ้นแบบนี้บ่อยๆ ผู้ฟังก็จะคิดว่า ผู้พูดพูดถึงเรื่องไหนแล้วนะ เราจะเหม่อลอยไม่ได้แล้วสิ จะต้องตั้งใจฟังแล้ว ทริคต่อมาที่จะช่วยให้ผู้ฟังตั้งใจฟัง ก็คือ การเว้นจังหวะการพูด การมีจังหวะการพูดก็คือนิ่งเงียบในช่วงเวลาสั้นๆ จะช่วยดึงสมาธิของผู้ฟัง การนิ่งเงียบใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วินาทีก็พอ เราจะใช้วิธีเว้นจังหวะการพูดก็ต่อเมื่อ ตอนที่เราพูดเรื่องสำคัญ หรือตอนที่ผู้ฟังสมาธิหลุด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ฟังมองไปทางอื่น แสดงว่าเขาสมาธิหลุด ก็ให้เราเงียบ แต่พอเขาหันกลับมา เราก็ค่อยพูดต่อ อยากให้ลองนำเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงทักษะการฟังที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนคุยเก่งได้ ก่อนอื่นท่านผู้ฟังต้องแยกแยะก่อนนะครับ ว่าการคุยเก่งกับการพูดเก่งนั้นไม่เหมือนกัน การพูดก็คือการสนทนาอยู่ฝ่ายเดียว แต่การคุยคือการสื่อสารสองทางกับคู่สนทนา การที่เราจะคุยเก่งได้ การฝึกฟังนั้นสำคัญกว่าการฝึกพูด เทคนิคนี้มันมีอยู่ว่า เวลาคนอื่นพูด ต้องฟังโดยคิดว่าเรากำลังฟังเรื่องที่สนุกที่สุดในโลก หลังจากที่คุณคิดว่าคุณกำลังฟังเรื่องที่สนุกที่สุดในโลกแล้ว ก็ให้ฝึกตอบสนอง โดยการพยักหน้า ตอบรับ หรือการขยับคิ้ว เมื่อคุณคิดและตอบสนองแบบนี้แล้ว เรื่องที่อีกฝ่ายพูดจะดูสนุกขึ้นมาจริงๆ ภาษากายสื่อสารได้ดีกว่าคำพูด ยังจำได้ไหมครับว่าข้อมูลจากการมองเห็นส่งผลต่อความประทับใจ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คำพูดมีค่าแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น รูปแบบภาษากายหลักๆที่ควรจำมีอยู่สี่แบบ นั่นก็คือ หนึ่ง ยกมือขึ้นลง สอง โบกมือไปด้านข้าง สาม วนมือเป็นวงกลม และ สี่ หยุดขยับมือ เพียงแค่คุณขยับมือซ้ายขวาและเคลื่อนไหวไปตามลักษณะสี่แบบที่บอกไป คุณก็จะใช้ภาษากายเก่งขึ้น ประโยชน์ก็คือ ถึงแม้เนื้อหาพูดจะยังไม่ค่อยดี แต่การพูดของคุณก็จะน่าประทับใจและทรงพลังอย่างมหาศาล แต่คุณต้องหมั่นฝึกฝน จะเป็นการถ่ายคลิปแล้วซ้อมพูดซ้ำไปซ้ำมา ทักษะนี้จะพัฒนาได้อย่างไม่ยาก ท่าทางก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาการพูด การเรียนรู้ท่าทางที่ถูกต้องคือกุญแจสำคัญในการพัฒนาการพูด คุณต้องฝึกและปรับปรุงท่าทางของตัวคุณเองในกระจก โดยแบ่งเป็นย่อยๆได้ดังนี้ สีหน้าให้เน้นคิ้วและมุมปาก เวลาพูดคุยให้ยกมุมปากและเลิกคิ้วขึ้นทุกครั้ง หลีกเลี่ยงการคว่ำปาก และกดคิ้วลง การยกมุมปากอย่างเป็นธรรมชาติจะสร้างความประทับใจได้ ทำให้เสียงของคุณดูสดใสขึ้นโดยอัตโนมัติ ถัดจากสีหน้าต่อมาก็จะเป็นลำตัว ไม่มีอะไรดีกว่าการนั่งหลังตรงอีกแล้ว คนที่ชอบนั่งหลังค่อม หรือยื่นคอมาด้านหน้าจะทำให้ตัวเล็กลง ยิ่งถ้ารูปร่างเล็กอยู่แล้ว ก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะยิ่งดูตัวเล็กลงไปอีก คนดูจะมองว่าดูพึ่งพาไม่ค่อยได้ สิ่งที่ต้องฝึกเป็นอันดับแรกคือการนั่งด้วยท่าทางที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้ไม่เมื่อย ความไม่เป็นธรรมชาติหรือความเกร็ง เป็นศัตรูที่ร้ายกาจ ความเมื่อยจะส่งผลให้เราแสดงท่าทางที่ดูไม่ดีโดยไม่รู้ตัว จึงแนะนำให้นั่งพิงพนักแบบสบายๆ พร้อมกับจัดวางท่าทางให้ดูดี ต่อมาก็เป็นแขน ขยับมือในระหว่างที่พูดไปด้วย ในท่าทางอกผายไหล่ผึ่ง ห้ามยกแขนขึ้นมากอดอกเด็ดขาด การกอดอกจะทำให้ดูเหมือนคุณกำลังปฏิเสธหรือปิดกั้นคนอื่นอยู่ ทางที่ดีให้วางแขนแนบลำตัว จะทำให้เขามองว่าคุณเปิดใจ ในขณะที่คุณนั่งประจันหน้ากัน บนโต๊ะต้องไม่มีอะไรขวางกั้น ระหว่างคุณกับคู่สนทนา ไม่เช่นนั้นจะทำให้ดูเหมือนว่ามีเกราะป้องกันระหว่างคุณกับเขา ทำให้ไม่สามารถเปิดใจได้ สิ่งสุดท้ายก็คือขา จะแนะนำท่าทางพื้นฐานในการวางขาอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่ง ให้นั่งกางขาเล็กน้อยวางฝ่าเท้าแนบสนิทกับพื้น จะทำให้คุณนั่งได้อย่างมั่นคง ส่วนวิธีที่สอง ให้นั่งเลียนแบบท่าทางของคู่สนทนา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Mirror Effect คือเมื่อเราเลียนแบบท่าทางของคู่สนทนา จะทำให้คู่สนทนาชื่นชอบเรามากยิ่งขึ้น นอกจากเรื่องของท่าทางแล้ว ต่อมาจะเป็นวิธีการช่วยทำให้จิตใจของเรานิ่ง ไม่หวั่นไหว ในการที่จะต้องสนทนาต่อหน้าคนจำนวนมาก ทำตามนี้นะครับ ปรับท่าทางให้ผ่อนคลาย หายใจลึกๆ แล้วก็เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ อย่างสง่าผ่าเผย แค่นี้ก็จะทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้น และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมได้กลั่นกรองมาให้จากหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กของ Dr. Hiro ผมขออนุญาตสงวนบทสุดท้ายที่จะบอกถึงปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอันทรงพลังที่ห้ามนำมาใช้ในทางที่ผิดเด็ดขาดเอาไว้นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจจะลงลึกในรายละเอียด และสนใจในบทสุดท้าย ผมขอแนะนำให้อุดหนุนหนังสือเล่มนี้มาอ่านด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าศาสตร์ในการควบคุมจิตใจคนนั้นมีจริง หากคุณชอบคลิปวิดีโอสาระแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปไปด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะตั้งใจพัฒนาช่องของเราให้ดียิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับ สวัสดีครับ